และก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนจักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวละครที่จะมาเป็น core ใหม่ให้กับทีมฮีโร่และปีศาจมีเพื่อนๆท่านใดรอตัวนี้กันหรือไม่ครับ บอกเลยว่าตัวละครของเขามันดูดีและจัดจ้านมากๆนะในเรื่องของ core skill และแถมตัวละครของเขายังเปิดให้เราได้เล่นฟรีกันด้วยนะครับในส่วนนี้เป็นอะไรที่ดีสุดๆ รวมไปถึงภายในคลิปวิดีโอนี้ยังจะมาจัดตัวละคร tier list กันสักเล็กน้อยด้วยนะ พร้อมกับศึกดวลเดือดนิดๆหน่อยๆให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับว่าหลังจากที่เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR เข้ามาแล้ว เขาจะมีตัวละครตัวไหนตก meta กันไปบ้าง และตัวละครตัวไหนยังคงยืนหยัดอยู่ใน core ของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR แต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ แมนช็อปบริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีน และมันเอาอีกแล้วครับคุณผู้ชมกดอัดคลิปลืมดูเสียงไมค์ครับไมค์มันช็อตทำให้คลิปทั้งคลิปแม่งไม่มีเสียงเลยจ้ะโอ้โห คือต้องมาอัดใหม่ตั้งแต่ต้นอีกแล้วโอ้โห ดวงอะไรมันจะซวยขนาดนี้ครับชีวิตของผม คือแบบกว่าจะได้ตังค์กว่าจะได้ยอดคนดูมาแต่ละบาทแต่ละทีเนี่ยโอ้โหมันช่างยุ่งยากกับชีวิตซะเหลือเกินลำคอนี่แทบจะแตกเอาเป็นว่าผมขอพูดแล้วขอบ่นใหม่สักนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของสิ้นเดือนกันยายนนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวนะตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มเข้าสู่เดือนตุลาคม และที่สำคัญในเดือนตุลาคมเจอกันอย่างแน่นอนครับสำหรับคอฮีโร่อันใหม่จักรพรรดิเด็กระดับ UR ตัวนี้ตีสี่จัดหนักจัดเต็มแบบสุดๆขอให้ตั๋วดำของคุณจะเยอะจะน้อยอะไรก็ตามยังไงก็เปิดมันได้แน่นอน 1 ตัว เพราะว่าตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเขาแจกตั๋วดำไปเลย 100 ใบเน้นๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเล่นนะลิงก์ดาวน์โหลดของตัวเกมนี้จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอเพื่อนๆทุกๆท่านสามารถเข้าไปกดดาวน์โหลด และก็กดสมัคร ID ได้เลย แล้วก็จบจากการอวดตั๋วดำไปเดี๋ยวเรามาดูการเล่นเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR แบบฟรีๆกันสักนิดนึงครับซึ่งจะอยู่ในห้องวิจัยตรงนี้นะก่อนหน้านี้ผมก็อัดไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดไมค์แล้วไอ้ตอนนั้นที่ผมกดอัดไปเป็นเรื่องที่โคตรน่าเศร้าเพราะ ID หลักที่ผมจะใช้เอามา Review ดันไปกดขายตัวละครทิ้งครับผมคือในคลิปผมเองจะอธิบายนะว่าได้ตัวฟรีมายังไงมาเล่นยังไงแล้วก็มาดันกดตัวเนี้ยแล้วตัวละครของเขาก็หายไปเลยครับคือดันไปขายทิ้งไงคุณผู้ชมโอ้โหอย่างโง่แล้วก็ด่าตัวเองไปในคลิปด้วยนะ เพียงแต่ว่ามันไม่มีเสียงนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวละครของเขาใน dungeon สำรองตรงนี้แล้วกันนะหรือ ID สำรองของผมนะครับรูปแบบของคอโลของเขาเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับผมคือจะเหมือนกับปู่บอมแบบเป๊ะๆนะคือเป๊ะแบบเป๊ะ มากๆ ต่างกันแค่เรื่องสีนะครับจากสีฟ้าเป็นสีม่วงแล้วก็เจ้าตัวเด็กเนี่ยจะมีคูณหนึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งไอโล่สีม่วงของเขาอันนี้เนี่ยบอกเลยนะว่ามันถึกโคตรๆเลยนะครับผมคือลองเล่นแล้วเนี่ยอัตราการป้องกันเนี่ยดีมากแถมยังมีการบล็อก damage ด้วยซึ่งไอการบล็อก damage เนี่ยมันก็เหมือนกับการหลบเลี่ยง damage ของฝั่งตัวนั่นแหละเมื่อโดนโจมตีมาเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นการบล็อกเลยครับคือมันจะไม่เข้าตัวละครของเรานะจะโดนแค่โล่อย่างเดียวครับผมคือมันอึดโคตรๆนะสำหรับโล่ตัวนี้ใครที่เคยเล่นโล่ปู่บอมมาก่อนเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าไอ้โล่ป้องกันแบบนี้มันอึดขนาดไหนแต่ถ้าหากเราโดน damage สะสมแบบแรงๆหรือ damage ที่มันทะลุโล่เนี่ยก็จะเจ็บเหมือนกันนะครับผมแต่ในส่วนนี้ดูดิโดนโจมตีมายังแทบไม่เข้าครับผมดูติดป้องกันติดบล็อกหมดเลยครับโดนโล่ดูดซับอย่างเดียวครับส่วน ultimate ของเขาก็สวยงามดูเด็ดเผ็ดมันได้ประมาณนี้นะครับโจมตี3ตัวนะแบบเด่นๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบกันไปเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าตัวละครตัวนี้รอมันเข้าอีกทีนึงเดี๋ยวผม Review แบบจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนซึ่งเอาเข้าจริงไม่ต้องไปอวยอะไรมันมากหรอกเพราะว่ายังไงตัวเนี้ยเพื่อนๆต้องมีนะครับย้ำว่าต้องมีเพราะมันได้ฟรีอย่างแน่ๆนะครับผม1ตัวหมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ CPU ร้อนแรงจนเกินไปจัดนี่ไปเลยครับ UG Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิวๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึง10 บาทและตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น PC Android iOS UG Phone จัดให้ไม่มีผิดหวังซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ UG Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตัวละคร meta กันสักนิดนึงครับถ้าเกิดว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR เข้ามาแล้วตัวละครตัวไหนมันจะถูกตกเขี่ยตก meta กันไปบ้างตัวแรกที่เห็นได้ชัดไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากมายนั่นก็คือเจนอสจีนอสระดับ UR ตัวนี้ตกแน่นอน 100% จ้าสาเหตุก็เพราะว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR เขาเป็นสายเทคนิคเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาไปแทนที่เจ้าตัวเจนอสนะส่วนอีกหนึ่งตัวที่จะตกนั่นก็คือเจ้าตัวโบรอสระดับ UR ตัวนี้ก็ตกเหมือนกันครับเพราะว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR มาแทนที่ core ของไอ้เจ้าตัวโบรอส UR ตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นนะตอนนี้โอกาสที่จะตกนะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ตัวละครตัวนี้แต่เอาเข้าจริงผมว่าโอกาสเจนอสตกสูงกว่านะครับส่วนตัวละครที่ยังคงติด meta นะก็จะเป็นเจ้าตัวเมลสการระดับ UR 1 ตัวแฟดประกายแสงสีเหลืองนะครับระดับ UR 1 ตัวโอเคสึระดับ UR สีแดง 1 ตัวมอสกิโตเกิลยุงระดับ UR สีม่วง 1 ตัวซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆใน meta จักรพรรดิเด็กตัวละครต่อมาครับผมสายเทคนิคสีฟ้าครับจักรพรรดิเด็กระดับ UR 1 ตัวส่วนตัวละครสุดท้ายผมคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวเกลวินระดับ UR ตัวนี้นะเนื่องจากความสามารถของเขามันมีการ boost เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนภายในทีมได้หากเพื่อนของเรานั้นอยากจะเน้นเป็นเล่นความเร็วแต่บางทีมันก็อาจจะมาขัดแย้งกับเจ้าตัวแฟลชประกายแสงระดับ UR ตัวนี้นะเอาเป็นว่าในเรื่องตัวละครสุดท้ายตรงนี้เนี่ยเป็นตัวละครฟรีแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆอยากจะเอาตัวละครตัวไหนมาไว้ในทีมหรือ meta ใครนะครับผมคนจงคนจีนอะไรต่างๆนะอยากเอาตัวไหนมาไว้ในทีมก็จัดกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวคิงระดับ UR ก็เอามาเล่นได้หรือจะเป็นโบรอส UR ก็เล่นได้เหมือนกันส่วนเจนอส UR ตัวนี้ก็เล่นได้ครับผมเพียงแต่ว่า damage ของเขามันจะเบาลงกว่าเดิมเยอะมากๆหลักๆ meta ในอนาคตของเดือนตุลาคมก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปดู meta ล่าสุดนะตอนนี้กันก่อนว่าเขาจะล่ำลากันยังไง และเดี๋ยวเรามาเริ่มดูการต่อสู้กันเลยครับรู้สึกว่าทางขวามือจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครนะจากตอนแรกเป็นเจนอส UR ตอนนี้เขาเอาเฮลไฟเฟรม UR เข้ามาแทนเนื่องจากเจนอสมันยิงไม่น่าจะเข้าจริงๆนะครับผมเปิดกันไปก่อนครับสำหรับแฟด UR ด้านซ้ายมือแล้วแฟด UR ด้านขวามือก็เข้ามาเปิด damage กันเหมือนกันครับผมสำหรับ2ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เริ่มจะน่าเบื่อแล้วนะเพราะว่ามันโจมตีกันได้เรื่อยๆโจมตีกันแบบฟรีๆแต่ในเรื่อง damage บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมคือจบประมาณ1 turn damage ของเขาบวกๆรวมๆเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านขึ้นนะเทียบเท่ากับ damage ของดาบคมทะลวงได้เลยคือมันโหดมากๆครับสำหรับเจ้าตัวแฟด UR ยิ่งถ้าเกิดว่าฝั่งไหนมันไม่มีเกราะไม่มีโล่เนี่ยโอ้โหโดน damage แบบเต็มๆแล้วจังหวะนี้เกลวิน UR เข้าไปทำการโจมตีเตะเพื่อตี stun แต่ฝั่งตรงข้ามมียุง UR ก็จะทำการล้าง stun ไปเลยแบบทันทีนะครับผมแล้วก็แฟดเข้ามาโจมตีกันเหมือนเดิมติดบทขยี้กันทั้งทีมแล้วแฟดทางด้านขวามือก็เข้ามาโจมตีเหมือนกันครับผมใน meta ณปัจจุบันตอนนี้ยังคงเป็นแฟดที่เริ่มทำการโจมตีกันก่อนส่วนโกเคสึ UR ด้านซ้ายมือก็เข้ามาโจมตีกันอีกหนึ่งดอกครับผมโดน damage กันไปเต็มๆติดกระดูกหักสีทองกันด้วยนะครับผมหรือว่าสีเหลืองจำนวน2ตัวละครนั่นเองแล้วก็จังหวะนี้โดนระเบิด damage ไปกระดูกหักหายครับเมลสกาดเข้ามาโจมตีแทนไม่มีอะไรมากมายส่วนแฟดขวามือเข้ามาโจมตีกันแบบรัวๆดู damage ครับผม100ล้านทุกดอกครับผมแล้วบอกว่ารักกัน คือมันโจมตีแบบ100 ล้านทุกดอกอะคุณผู้ชมแรงมากๆนะแรงจริงๆแล้วมาอีกแล้วครับดอกนี้ปาปาปาโป๊ะเข้าไป66 ล้าน damage โดนดาบคมทะลวงเข้ามาอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โหแทบจะแรงแต่ก็ไม่ร้องอะไรมากมายเพราะฝั่งขวาของเราเนี่ยมันถึกอึดถึกทนมากๆครับคุณผู้ชมแล้วก็จังหวะนี้ครับแฟด UR เข้าไปโจมตีกันอีกเหมือนเดิมครับผมน่าจะ3ล้าน1ไม่ก็31ล้านนะแล้วก็ฮิลไฟเฟรม UR เข้าไปโจมตีโบเข้าไปอีกหนึ่งทีครับผมฟาดหัวกันไปเต็มๆฮะ45 ล้าน damage ติดสถานะเผาไหม้บทขยี้พร้อมๆกันไปเลยฮะแฟด UR ด้านซ้ายมือโจมตีกันมาอีกหนึ่งดอก130 ล้าน damage แล้วก็ฝั่งขวามือยุง UR โจมตีปาดไป183 ล้านโอ้โห damage อย่างแรงคุณผู้ชมเพิ่งเคยเห็นยุง UR ปาดแรงๆขนาดนี้ครั้งแรกนะถ้าเกิดว่าผมนับตัวเลข damage ผิดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยมันนับไม่ทันจริงเนื่องจากตัวเกมเขาไปไวมากๆครับโบรอเข้ามาโจมตีเห็นไหมคุณผู้ชมไวแบบไวจัดๆครับแล้วก็แฟด UR มาอีกแล้วกันเหมือนเดิมครับผมเป็น meta แฟด UR กันแบบรัวๆรัวๆนะ damage ระเบิดก็โดนเข้าไปกันแบบเต็มๆส่วนดาบคมทะลวงทางด้านขวามือของเรากำลังจะได้เฉิดฉายแล้วครับนะจุดนี้ทิมแทงกันเข้าไปโอ้โห ขึ้นโลกันมาแบบเน้นๆครับผมเนลสกัด UR นี่ถึงก็ติดการเป็นอมตะทันทีนะฮะแล้วก็โดนแฟด UR เข้ามาโจมตีกันอย่างต่อเนื่องแบบรัวๆเริ่ม turn ที่2แฟด UR ก็เปิดกันเหมือนเดิมครับผมดูดิ damage มันเข้าแบบหนักๆจริงๆเข้ากันมาเรื่อยๆตอดกันเป็นเหมือนมดแต่มันตอดกันได้หลายตัวนะเพราะฉะนั้น damage มันก็โดนกันไปแบบจุกๆครับแล้วก็มาเบิ้ลอีกหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้สุดจริงๆฮะสำหรับแฟด UR ผมคาดว่าจักรพรรดิเด็กระดับ UR เข้ามาแฟด UR น่าจะตก meta ไปด้วยนะเพราะว่าเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR ก็คงจะต้าน damage ได้ดีอยู่นิดนึงและอีกอย่างหนึ่งคือนะตอนนี้ผมเริ่มรำคาญแฟด UR แล้วนะครับเพราะว่าตัวละครตัวอื่นไม่ได้เฉิดฉายเลยจ้ะคือตัวมันตัวเดียวเนี่ยโอ้โห ulti รัวๆ ulti เรื่อยๆโดดเด่นกันแบบจัดๆแต่ก็ยังหลงรักมันอยู่ดีครับเนื่องจากตัวละครของเขามันสุดหล่อนั่นเองครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้นี่กินขาดหน้าในเรื่องของทีมงานนี่เขารักนักรักหนานะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราข้ามมาช่วงสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่าณจุดนี้ยังไงฝั่งทางขวามือก็ชนะอย่างแน่นอนกดข้ามกันไปแล้วดูสกอร์ครับผมฝั่งขวามือพลังแค่500ล้านฝั่งทางซ้ายมือ514ล้านชนะเฉยเลยจ้ะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ meta ณปัจจุบันตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงพวกนี้เนี่ย meta มันเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนื่องจากตัวนี้มันเข้ามาในเกมสะเทือนวงการใครๆหลายๆตัวสุดๆแล้วก็เหมือนเดิมในทุกๆครั้งนะครับก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน